สวัสดีครับนี่มาอยู่กับช่องนาตาชาโรมานอฟนะครับนี่จะมาถ่ายน้องเล่นเกมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วย
อุ้ย
นี่คือการเล่นเกมที่โคตรอลังการงานสร้างมากครับตอนนี้จะตายแล้วครับตอนนี้
เฮ้ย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  อ้าว อ้าวอ้าว
โอ้โหโอ้โหโดนยิงอีกแล้วน่าเสียดายเนาะ
เฮ้ยมันขึ้นไปด้านบนใครอยู่ด้านบนโอโต้ มัน
โอเคตอนนี้
โอ้ ย
มึน
อุ้ยมันยิงกูซ้ำอ่ะ
มาก คนนี้ก็โหดเหมือนกัน
เอา ไม่ตาม
เอาอีกแล้วเป็นอวตารอะไร
เป็นอะไร
ไม่ต้องควาย
ไฟอยู่แล้ว
ตรงนั้นโคตรฟ้าเลยนะ
อันนี้คืออีคิวจะใส่ปืนอะไร ปืนอะไรนี่ปืนลูกซองลูกซองเป็นปืนที่โหดที่สุดโคตรพิทักษ์จักรวาล
โคตรบ้า
บ้าดีกว่า
บอกไว้เธอนะคะ
ครับ อันนี้ชื่อตัวอะไร รู้จักไหมชื่ออะไรตัวนี้ ตัวที่คิวเล่นอยู่ไม่รู้ชื่อแต่ว่าเล่นเกม
ไม่รู้
Free Fire แล้วคนนี้เทพมากเลยนะแต่ว่าไม่เทพเกินอันดับหนึ่งของ Free Fire
ตัวนี้ฉันรู้จักชื่อตัวนี้มันชื่อว่าโยโอ
วันนี้ โอเค มาดูเดี๋ยวไปหาในคอมเมนต์ยิงเลยยิงเลย
นี่
โอ๊ยไม่น่าเลยครับเร็วไปชุบ
ไม่น่าไปถ่ายตรงหัวกูเลยกูระบังเนี่ยโทรศัพท์เนี่ย
อุ้ย
มันไม่ถ่ายบนหัว
กับอะตอมไม่เลยบัง
อู้ โอ้ยฮะ
ยิงมันเลยฮะอ้าวโหยปาระเบิดใส่ด้วยนะโหดมากเลยทุกคนเนอะ มาดิว่าอย่าเข้ามาหาเรา
สมน้ำหน้า
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
มันจนมันตาย
โหดมากโหดมาก
แล้วก็
ตายแล้วอันนี้คือเพื่อนไม่ใช่ตัวจริงยิง ชุบเพื่อนชุบเพื่อนเร็ว
เฮ้ย
ว้ายโอ้ยโดนยิงฮะ
เราจะแพ้ใช่ไหม
ปะโถเอ้ยถ้าชนะนี่น่าจะดีเลยเนาะ
นะครับก่อนนะครับ เพิ่งตื่นนอนครับเพิ่งตื่นนอน
โอเคตอนนี้เราจะมา เป็นตาสุดท้ายของเกม Free Fire
เนี่ย ไอ้จ้า
ไม่ได้เล่นเองไม่ได้ถ่ายทอดสดถ่ายทอดสดไม่เป็น
ไอ้จ้าไอ้เจ้า
นี่ไม่ได้ถ่ายทอดสด
ไอ้เลว
อย่าลืมฝากกดติดตามช่องที่เป็นรูปพาลีควีนด้วย เพราะว่าผู้ติดตามน้อยมากเลย
ผู้ติดตาม21แล้ว
ก็เยี่ยมนะไปดูเลย
คิวตามออโต้ดีกว่า
โอเคเอ้ยเราต้องเอ้ยมันโยนระเบิดมาระวังนะ
เฮ้ยเพื่อนกันไอวอลหรือเปล่าเฮ้ยไม่
นี่คือแผนการร้ายๆของตัวร้ายนะ
เฮ้ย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 
โอ้เพื่อนเราโดนใหญ่เลย ใช่แล้วครับ
ตรงนี้มี
สนุกมากสนุกตายคาล้นเลยนะครับ
ไอ้คิวต้องมี แล้วอ่ะ
นี่นะโหดมากเลย โหดตะล่ำใจเลย คนนี้ก็เก่งไม่แพ้ใคร
ตัวนี้
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและไปชมคลิปหน้าแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วย ถ้าลืมกดติดตาม คุณก็ต้องห้ามลืมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ